วันพ่อปีนี้ผมขอให้พ่ออายุยืนยาว สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ทำมาหากินได้สะดวกสบายครับ ผมรักพ่อนะครับ ขอบคุณครับ
ขอให้พ่อสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บประสบความสำเร็จในงานต่างๆนะครับ
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ทำงานมากเกินไป รักพ่อนะครับ
สุขสันต์วันพ่อนะครับ ขอให้คุณพ่ออายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง ผมรักพ่อมากครับ
ขอให้พ่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
หนูขอให้พ่อมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงอยู่คอยสั่งสอนหนูไปนานๆนะคะ
หนูขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะรักคุณพ่อนะคะ
สวัสดีค่ะพ่อสุขสันต์วันเกิดนะคะพ่อปีนี้หนูขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
หนูขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆค่ะ รักพ่อนะคะ
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของหนูตลอดไป รักพ่อค่ะ